สวัสดีครับ วันนี้ จะพาเจ้าตัว Yaris นะครับ New ATIV สองพันยี่สิบสาม โมเดลนะครับ จะไป เช็คระยะนะครับ หนึ่งพัน โลแรกนะครับ โดยที่ ใกล้จะถึง หนึ่งพัน โลแรกหรือว่า หนึ่ง เดือนแรกนะครับ ก็ต้องไปเช็คระยะฟรีนะครับ เพื่อไป ตรวจเช็คซะหน่อยครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับในการขับ หนึ่งพัน โลแรกนะครับ ทุกๆค่ายนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้หมดอยู่แล้วนะครับ ให้ไปเช็คระยะก่อนนะครับ หนึ่งพัน โลแรก ก็เขาจะโทรมาบอกก่อนนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ มาถามคิวนะครับ ว่าเราจะ เอาคิววันไหนนะครับ ที่จริงเราต้องไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ แต่อาทิตย์ที่แล้วไม่ว่างนะครับ ก็เลื่อนมาเป็นอาทิตย์นี้นะครับ ก็สามารถเลื่อนได้นะครับ โดยที่ เลขไมล์ยังอยู่แค่ประมาณ แปดร้อย นะครับ ยังอยู่แค่ แปดร้อย กว่าๆยังไม่ถึงพันเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เราก็ไปเช็คระยะนะครับ ตาม ตามเวลานั้นนะครับ ก็ตอนนี้กำลังขับรถไปที่ศูนย์นะครับ เดี๋ยว พอไปถึงที่ศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับ ว่า หนึ่งพัน โลแรกเขาทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็รอนานขนาดไหนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตรวจสภาพนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน หนึ่งพัน โลแรกนะครับ ก็ รายละเอียดก็มีตามนี้ครับที่เห็นนะครับ ก็มีเช็คน้ำมันเครื่อง แบตเตอรี่ สายพาน ไฟตัดหมอกต่างๆนะครับ ไฟระบบไฟ เอ่อ ระบบแอร์ น้ำยาหล่อ น้ำมันเบรก นะครับ ก็คือทางทางรถนะครับ เช็คว่ายังปกติดีอยู่ไหม อะไรเป็นอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ ก็คือเช็คอาการ สามสิบสี่สิบ กว่าอย่างนะครับ ปกติทั่วไป ส่วนระยะเวลานะครับ ก็ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ รวมล้างรถ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่เอารถมาจอดนะครับ ถ้านับเลยนะครับ นับเวลาเนี่ย ตั้งแต่เอารถมาจอด จนที่เขาบอกว่ารถเสร็จแล้วเนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาที นี่คือการเช็คระยะครั้งแรกนะครับ ก็ ก็จะพ่วงกับแอปของเราด้วยนะครับ T-Connect นะครับ จะขึ้นมาว่า เช็คระยะนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ รถมีปัญหาอยู่เรื่องนึงครับ ตอนนี้เรื่องเบรกนะครับ เบรกมีเสียงดัง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะครับ ว่าเป็นยังไง แล้วก็เบรกเสียงดังเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวให้เราได้ยินเสียงกันด้วยนะครับ ว่าเบรกเป็นเสียงดังมากๆนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ มาเจอกันครับ ปัญหาเรื่องเบรก